สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Plonie Ploy อีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันประมาณ 7-8 เดือนนะคะ วันนี้พลอยก็มากับในหัวข้อที่น่าสนใจก็คือ ประโยคภาษาเมี่ยนในชีวิตประจำวันค่ะพอได้รวบรวมประโยคที่คิดว่าน่าสนใจและได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆมานะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเรียนภาษาเมี่ยนเนาะเพิ่งแบบมาสนใจแล้วแบบอยากเรียนเนี่ย รอติดตามชมกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นพลอยอยากพูดถึงเรื่องของภาษาค่ะ เพราะว่า เราก็เป็นคนที่เรียนภาษาเนาะ แล้วก็เราก็เป็นคนที่พูด อย่างคนเมี่ยนเราอะอย่างน้อยก็พูดประมาณ2ภาษา ก็คือภาษาเมี่ยนแล้วก็ภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เราไปอยู่ในประเทศนั้น ภาษาเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน คือภาษาใดภาษาหนึ่งไม่สามารถแบบ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นอกจากเป็นภาษาที่ตายไปแล้ว ก็คือถ้าหากว่าเรายังใช้ภาษานั้นอยู่อะ การเปลี่ยนแปลงของภาษา มันย่อมมี คำบางคำในภาษาก็อาจจะหายไป มีคำใหม่ขึ้นมา คำที่มีเสียง เพี้ยนจากเดิมเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นตามปกติของภาษา อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนแบบ รู้เกี่ยวกับภาษาเนาะ แล้วก็อีกอย่างคือภาษาในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน แบบภาษาเดียวกันแต่อยู่กันคนละที่คนละจังหวัด สำเนียงหรือการพูดอาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่เนาะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่พลอยสังเกตเห็นจากภาษาก็คือเราเป็นคนพูด2ภาษาใช่ไหม อย่างต่ำ2ภาษา ภาษาที่2เราอะมีผลต่อภาษาแรกเรานะ ก็คือสำเนียง อย่างแรกก็คือสำเนียงเลย ก็คือเราพูดเมี่ยนอะ เราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะมีสำเนียงของตัวเอง ในแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่ ถ้าอยากสังเกตชัดๆก็ เราลองไปดูภาษาเมี่ยนที่คนเมี่ยนที่จีนเขาพูด คือสำเนียงเขาแบบเหมือนภาษาจีนเลยนะ ไม่เหมือนฟังนี่คือถ้าไม่ฟังดีๆไม่รู้เลยนะว่าเขาพูดภาษาเมี่ยน นั่นแหละพลอยก็เลยคิดว่าเฮ้ยนั่นแหละ เป็นสิ่งที่คนที่พูด2ภาษาและภาษาที่2ของเขามีผลต่อสำเนียงของภาษาแรก ลองสังเกตดูนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนแบบ รู้ทฤษฎีนี้ว่ามันมีอยู่บนโลกใบนี้ก็คือภาษาที่2มีผลต่อภาษาแรก ไม่ใช่แค่ภาษาแรกมีผลต่อการออกเสียงภาษาที่2ของเรา แต่ภาษาที่2ก็มีผลเหมือนกันเนาะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับประโยคต่างๆที่พลอยได้เตรียมเอาไว้นะคะ ประโยคแรกค่ะ เป็นไงบ้าง หรือสบายดีไหม ภาษาเมี่ยนเราก็จะพูดว่า เอียมหนงเยไฟ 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 ซึ่งประโยคเนี้ย เราสามารถเอาไว้ใช้ทักทายกันได้เวลาเจอหน้ากันนะคะ เพราะว่าภาษาเมี่ยนส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพูด ไม่พูดคำว่าสวัสดีเลย เราจะใช้ประโยคต่างๆมากกว่าในการทักทายกันนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ ไปไหนมา เราจะพูดว่า มิงหายตาย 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 มิงหายไฟ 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 ประโยคต่อไปนะคะ ก็คือเป็นประโยค ชวนกินข้าวค่ะ เวลามีคนมาบ้านเราแล้วแบบ เรากำลังกินข้าวอยู่ เราก็ทักทายเขาด้วยการชวนกินข้าวก็คือ พูดว่าหยันหางโอ หยันหางโอ หยันหางโอ ก็คือมากินข้าวด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ เป็นการถามชื่อค่ะ เวลาเราเจอใครครั้งแรกเราก็จะถามชื่อ ว่าไม่บัวเหี่ยวหิว ไม่บัวเหี่ยวหิว ไม่บัวเหี่ยวหิว ต่อไปถ้าเราจะตอบนะคะ เราก็จะพูดว่า เย่บัวเหี่ยว เย่บัวเหี่ยว ตามด้วยชื่อค่ะ อย่างเช่นพลอยนะคะ เย่บัวเหี่ยวพลอย เย่บัวเหี่ยวพลอย แบบนี้ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ เป็นประโยคที่เราจะโดนถามบ่อยมากเวลาแบบเพื่อนอยากรู้ภาษาเมี่ยน ประโยคนี้เขาจะเป็นประโยคที่เขาฮิตมากในการที่จะถามก็คือฉันรักเธอค่ะ ฉันรักเธอในภาษาเมี่ยน เราพูดว่าเอียฮัมเมย เอียฮัมเมย เอียฮัมเมย เอียแปลว่าฉัน ฮัมแปลว่ารัก เมยแปลว่าเธอ เอียฮัมเมย เอา ถ้าหากว่าชอบเฉยๆก็จะบอกว่า เอียอ๋อยเมย เอีย อ๋อยเมย เอียอ๋อยเมย อ๋อยแปลว่าชอบค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ก็ในเมื่อมี ต้องถามว่าคิดถึงไหมเนาะ แบบถามแฟนอะไรอย่างเงี้ย เธอคิดถึงฉันไหม ภาษาเมียนจะพูดว่า เมยจังเทาเอียเยไฟ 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 จังเถาก็คือ แปลว่าคิดถึง จังเถาคือคิดถึงค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นประโยคในการถามราคา ถ้าหากเราไปเที่ยวในชุมชนชาวเมียน แล้วเราอยากถามราคาเขากำลังขายของอะไรเงี้ย เราจะถามได้ว่า นายเจียบาทนายเจียบาทนายเจียบาทนี่ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ การถามห้องน้ำนะคะ เราจะพูดว่า ห้องน้ำเยี่ยมหาย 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 ก็คือห้องน้ำอยู่ไหน แล้วก็เราใช้แบบเหมือนคล้ายๆยืมภาษาไทยอะคำว่าห้องน้ำในภาษาไทยมาทับศัพท์เลยแต่ว่าสำเนียงมันก็จะเปลี่ยน จากห้องน้ำเป็นห้องน้ำประโยคต่อไปนะคะ เธอสวยจังเลย ภาษาเมี่ยนก็จะพูดว่าเมยจุยกอเมยจุยกอเมยจุยกอคำว่าสวยก็คือจุยเมยก็คือเธอที่แปลว่าผู้ชายก็ได้ที่ใช้กับผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ใช้กับประโยคนี้จะใช้กับผู้หญิงเมยจุยกอจะใช้กับผู้หญิง เพราะว่าจุยอ่ะเราจะใช้กับเฉพาะผู้หญิง แล้วก็ของสวยๆอื่นๆที่ไม่ใช่ผู้ชาย อย่างเช่นตุ้มหูอันนี้สวยจัง ก็จะพูดว่าน้ำน้ำยุนนะจุยกอน้ำน้ำยุนจุยกออะไรแบบเนี้ย ก็คือตุ้มหูอันนี้สวยจังเลย ส่วนการชมผู้ชายส่วนมากเราจะชมเขาว่าดูดี ดูดีภาษาเมี่ยนก็จะพูดว่าจังตุ้นหนง แต่ก็สามารถใช้กับผู้หญิงได้นะ แต่ว่าส่วนมากก็ใช้นิยมใช้กับผู้ชายมากกว่า ก็คือเมยจังตุ้นหนงกอเมยจังตุ้นหนงกอเมยจังตุ้นหนงกอ ก็คือคนคนนี้ดูดีจังเลย เธออ่ะไม่ใช่สิ ก็จะแปลว่าเธอดูดีจังเลย ต่อไปก็คือขอบคุณ ประโยคขอบคุณนะคะ ภาษาเมี่ยนก็จะพูดว่าแหลงจริง แหลงจริง แหลงจริง แต่ส่วนมากเราจะพูดคำว่าขอบคุณมากมากกว่า ขอบคุณมากเราจะพูดว่าแหลงจริงช้ำ แหลงจริงช้ำ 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 หรือเราจะพูดว่าขอบคุณนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะพูดว่าแหลงจริงโอ แหลงจริงโอ แหลงจริงโอ ประโยคต่อไปนะคะ เราประโยคขอบคุณแล้วเราก็จะบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็จะพูดว่ามันเป็นยุงหรอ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  หรือว่าจะพูดแค่คำว่าไม่เป็น มันเป็นยุง แค่นี้ก็ได้ค่ะ ส่วนคำว่าขอโทษนะคะ อันนี้สุดท้ายละ ประโยคสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือขอโทษ ขอโทษเราจะพูดว่าโทษจุ๋ย โทษจุ๋ย ส่วนมากเราจะพูดเวลาที่เราไปเหยียบใครชนโดนใครหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะพูดว่าโทษจุ๋ยโอ โทษจุ๋ยโอ โทษจุ๋ยโอนะคะ จบ